นี่แหละค่ะช่วงต่อไปนะคะเมย์จะบอกเลยว่าเดี๋ยวจะพาไปดูแสดงความยินดีกันหน่อยดีกว่าค่ะ กับงานนี้นะคะเขาจัดขึ้นที่โรงละครอักษรา King Power รางน้ำค่ะ ไปแสดงความยินดีนะคะกับสุภาพสตรีเจ้าของแบรนด์ท่านแรกค่ะ คือเจ้าของแบรนด์ชานพเก้ากับพี่พรนะคะ
ค่ะ
ส่วนอีกหนึ่งท่านเนี่ยนะคะบอกเลยว่าเขาคือนะคะผู้ที่แบบว่ายิ่งใหญ่แล้วก็คำวอร์ดนะคะ อยู่แถวๆระยองนั่นเองนะคะ
ค่ะ
กับคุณรัตยาเงินท้วมค่ะ ซึ่งเป็นผู้กุมบังเหียนบริษัทในเครือ JKS Group นะคะ ทั้งหมดเลยค่ะ งานนี้ไปอยู่ที่โรงละครอักษรา King Power เองใหม่พาคุณผู้ชมไปดูภาพงานรางวัลงานนี้ดีกว่าค่ะ
เชิญค่ะ
คุณผู้ชมค่ะและนี่แหละค่ะคือบรรยากาศงานนะคะ ที่ยิ่งใหญ่อลังการแห่งปีค่ะ กับงาน The Best of K Beauty Award 2022 ค่ะ ยิ่งใหญ่อลังการมาก ๆ ค่ะ รวมไปถึงผู้คนที่เดินทางมาร่วมงานก็สวยหล่อเท่ smart กันทั้งงานเลยนะคะ ถือว่าเป็นอีกหนึ่งงานที่ปิดท้ายปีได้ด้วยความยิ่งใหญ่และสวยงามมาก ๆ จริง ๆ ค่ะ คุณผู้ชมคะคุณหน้าผู้ที่ได้รับรางวัลของใหม่วันนี้หรือเปล่าคะนี่คือเจ้าของชานพเก้าแล้วก็ทีมผู้บริหารชานพเก้าสวัสดีทุกท่านเลยนะคะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ โอ้โห ขออนุญาตถามเลยเพราะว่าเป็นเจ้าแม่กวาดรางวัลมาเยอะมาก ครั้งนี้รางวัล The Best of K Beauty Award เป็นรางวัลที่เท่าไหร่แล้วคะ
เป็นรางวัลที่ 11 แล้วค่ะ
รู้สึกยังไงบ้างกับรางวัลนี้
ตื่นเต้นทุกครั้งค่ะ ค่ะ เป็นเกียรติมากค่ะ แล้วก็รางวัลนี้ก็ภาคภูมิใจ
ค่ะ
เพราะว่าเป็นรางวัลเกี่ยวกับความสวยความงามค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
ค่ะถือว่าแสดงว่านพเก้าของเราคุณผู้ชมนอกจากจะเป็นชานพเก้าแล้วเห็นว่ามีเป็นผลิตภัณฑ์เครื่องสำอางที่เป็นนพเก้าด้วยเหรอคะ
ใช่ค่ะ เราเพิ่งแตกลายค่ะ จริงๆแล้วเป็นสายสุขภาพ แต่ว่าความสวยความงามก็เป็นสุขภาพด้านหนึ่งเหมือนกันนะคะ
ค่ะ เราก็ต้องควบคู่กันไปค่ะเดี๋ยวขออนุญาตถามพี่ป่านทางด้านนี้บ้างดีกว่านะคะเนื่องจากว่าเป็นหนึ่งในผู้บริหารด้วยใช่ไหมคะพี่ป่านคะวันนี้ของเราพอก้าวกระโดดไปแล้วมารับรางวัลแบบนี้ส่วนตัวรู้สึกยังไงบ้าง
ค่ะ
ภูมิใจมากค่ะ ทุกก้าวของนพเก้านะคะ มันเปรียบเสมือนกับเป็นตัวแทนเล็กๆของประเทศของเราด้วยค่ะ แล้ววันนี้ค่ะเป็นรางวัลที่ 11 อย่างที่พี่พรบอกค่ะ เราจะก้าวต่อไปค่ะ ไม่หยุดแค่นี้นะคะ
ค่ะทีนี้ขออนุญาตถามพี่หนุ่มบ้างนะคะเป็นคุณผู้ชายวันนี้มารับรางวัลแบบนี้พี่หนุ่มรู้สึกยังไงบ้างคะ
ก็ยินดีกับครูวิพรด้วยนะครับ วันนี้นะครับผลิตภัณฑ์ของนพเก้านะครับ ก็มีสายบิวตี้นะครับซึ่งเป็นแป้งนะครับ ผู้ชายก็ใช้ได้นะครับ พี่หนุ่มกับพี่อูก็ ตบหน้ามาเหมือนกันนะครับ ด้วยแป้งสมุนไพรนะครับ ก็ มีทั้งลิปสติกด้วยนะครับ แล้วก็แป้งพับนะครับ ก็ฝากถึงทุกคนนะครับ ฝากถึงลูกค้านะ เป็นแป้งสมุนไพรนะครับทำมาจากธรรมชาติเนาะก็ใช้ได้ทั้งผู้หญิงผู้ชายนะครับ ก็ฝากผลิตภัณฑ์สินค้านพเก้าไว้ด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ
ค่ะพี่พรค่ะเรื่องน่ายินดีอีกเรื่องหนึ่งคุณผู้ชมค่ะนพเก้าแบรนด์นี้อยู่เบื้องหลังความสวยความงามของเหล่าผู้เข้าประกวดด้วยนี่อัปเดตได้ไหมคะว่ายังไง
อ๋อค่ะ ก็วันที่ 21 นี้จะมีการแถลงข่าวนะคะว่าแบรนด์นพเก้าค่ะได้เป็นสปอนเซอร์หลักอย่างเป็นทางการให้กับมิสแกรนด์นครสวรรค์นะคะ
ค่ะ
ก็เราก็ดีใจค่ะ เพราะว่ามาสายสุขภาพสายสวยเราก็ได้นำแป้งลิป
อืม
แล้วก็เซรั่มผมที่กำลังจะเปิดตัวปีหน้าค่ะ ไปสนับสนุนให้กับมิสแกรนด์ค่ะ ผู้เข้าประกวดก็จะแต่งหน้าด้วยเครื่องสำอางของเราจนจบรายการเลยค่ะ
ถ้าเกิดคุณผู้ชมสนใจอยากจะแบบทดลองผลิตภัณฑ์อยากจะสุขภาพดีหุ่นดีสวยแล้วก็หล่อกันทั่วหน้าอย่างเงี้ยค่ะติดต่อได้ช่องทางไหนบ้างคะพี่พร
ค่ะ สามารถ search ไปได้ทุกช่องทางนะคะ ไม่ว่าจะเป็น Google TikTok หรือว่าเพจหลักของแบรนด์นพเก้านะคะ
ค่ะ ค่ะ
พิมพ์คำว่านพเก้าก็จะเจอเราทุกช่องทางเลยค่ะ
ค่ะวันนี้นะคะก็ต้องขอแสดงความยินดีนะคะแล้วก็ขอบคุณนะคะในส่วนของทั้งเป็นเจ้าของชานพเก้าด้วยนะคะแล้วก็คณะผู้บริหารนะคะทีมบริหารของชานพเก้าวันนี้ที่สละเวลามาให้เราได้สัมภาษณ์กันขอบพระคุณนะคะทุกพี่ๆทุกท่านด้วยนะคะขอบพระคุณ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
ค่ะ คุณผู้ชมคะตอนนี้นะคะไหมอยู่กับเจ้าแม่เครื่องจักรแห่งอมตะซิตี้ระยองพี่รัตยานั่นเองค่ะสวัสดีค่ะ โอ้โหพี่รัตยาค่ะไม่ได้เจอกันนานมากเลยนะคะ
ใช่ค่ะ 3 ปีค่ะ
ใช่ไหมคะวันนี้มารับรางวัลอันทรงคุณค่าทรงเกียรติแบบนี้นะคะกับรางวัล
ใช่ค่ะ
The Best K Beauty Award นั่นเองรู้สึกยังไงบ้าง
วันนี้รู้สึกยินดีมากค่ะ เพราะว่า ช่วงนี้ช่วงคือมันช่วงหลุดจากโควิด
ค่ะ
ชุดใหญ่ไปแล้ว
ค่ะ
เราก็สบายใจว่าเราได้มาออกงานได้มารับรางวัลเราก็รู้สึกปลอดภัยอะค่ะ
อืม
แล้วก็ ภูมิใจที่ว่าทางคณะผู้จัด งานได้เห็นความสำคัญของดิฉันนะคะ
ค่ะ
ได้ให้มารับรางวัลนี้อะค่ะ
อัปเดตหน่อยว่าณปัจจุบันนี้ธุรกิจของเราทำเกี่ยวกับอะไรและมีธุรกิจอะไรบ้างเชิญค่ะ
ตอนนี้ก็มีบริษัทเกี่ยวกับเครื่องจักรนะคะ มี 10 ล้อแมคโคร รถบดรถเกรดนะคะ มี subcontract ที่จะส่งพนักงานเข้าในโรงงานตามนิคมอุตสาหกรรมนะคะ แล้วก็มีบริษัทโลจิสติกขนส่งสินค้าให้โรงงานนะคะ แล้วก็จะมีรปภ.ค่ะ แล้วก็มีบริษัทอีกบริษัทหนึ่งคือบริษัทอสังหาค่ะ คือบ้าน ตอนนี้เรากำลังขยายกิจการคือเป็นโครงการ 3 ค่ะ J Forest 3 ค่ะ
ค่ะโอ้โหธุรกิจของพี่รัตยาเยอะแยะมากมายนะคะแล้วคิดว่าเพราะอะไรคณะกรรมการถึงเล็งเห็นแล้วก็มอบรางวัลอันทรงคุณค่านี้ให้กับเรา
ประสบการณ์จากการทำงานของดิฉันเกือบ 30 ปีเนี่ยค่ะมันก็เป็นการวัดชี้ผลของการความสามารถของดิฉันด้วยนะคะ
ค่ะ
แล้วก็บริษัทก็ดำเนินธุรกิจไปในทางที่ดีขึ้นเรื่อยๆเจริญเติบโตขึ้นเรื่อยๆอะค่ะ
สุดท้ายแล้วพี่รัตยาค่ะมาอยากจะขอเคล็ดลับในการทำธุรกิจให้ประสบความสำเร็จนะคะให้เป็นผู้หญิงในระดับแนวหน้าแบบนี้แล้วก็ได้รับรางวัลการันตีแบบนี้จากพี่รัตยาขอเคล็ดลับหน่อยค่ะ
เคล็ดลับก็คือทำงานให้มีความสุข ตั้งใจมีความมุ่งมั่น วิ่งหาเป้าหมายที่เราต้องการนะคะ นั่นแหละคือแล้วก็คือเราต้องมีจุดยืนของตัวเองค่ะในการที่ตั้งใจที่จะทำงานแล้วความสำเร็จมันก็จะมาสู่เราอะ
คุณผู้ชมค่ะวันนี้นะคะต้องขอขอบพระคุณนะพี่รัตยามากๆว่าถ้ามีโอกาสนะคะผ่านไปแถบอมตะซิตี้ระยองนะที่นั่นถือว่าพี่รัตยาเป็นเจ้าแม่เป็นนายแม่อยู่แถวนั้นเลยนะคะถ้ามีโอกาส
ยินดีค่ะ
แวะเวียนผ่านไปนะคะเดี๋ยวใหม่จะแวะไปทักทายคุณพี่นะคะวันนี้ขอแสดงความยินดีด้วยขอบพระคุณค่ะ
ได้ค่ะยินดี ค่ะขอบคุณมากค่ะ
ปรบมือรัวๆค่ะแสดงความยินดีนะคะกับทั้งสองท่านด้วยนะคะพี่พรนะคะ
ค่ะ
แบรนด์ชานพเก้าแล้วก็มีแบรนด์นพเก้าที่เป็นแบบเครื่องสำอางด้วยนะคะแล้วก็พี่รัตยาค่ะบริษัท
ค่ะ
JKS Group นั่นเองนะคะทั้งสองท่านนี้เหมือนก็คุ้นเคยเป็นอย่างดีพี่โอดีใจมากเลยนะคะที่มีโอกาสไปสัมภาษณ์ในงานรับรางวัลแบบนี้ค่ะ
ค่ะ